กูก็ไม่รู้ว่าว่ามึงต้องการอะไรแต่กูดูเพียงอย่างเดียวคือมึงขี้ช้ากูต้องมีบ้านที่ตั้งอยู่ต่างจังหวัดต้องมีรถสามสี่คันกูจะยี่สิบสามกูจะต้องมีทุกๆอย่าง get it all เงินสดหอมๆในกระเป๋า get it all พวกมึงเป็นควายสัตว์นี่แม่งเป็นควายไล่พวกแม่งไปกูจะเอา get it all กูก็ไม่รู้ว่าว่ามึงต้องการอะไรแต่กูดูเพียงอย่างเดียวคือมึงขี้ช้ากูต้องมีบ้านที่ตั้งอยู่ต่างจังหวัดต้องมีรถสามสี่คันกูจะยี่สิบสามกูจะต้องมีทุกๆอย่าง get it all เงินสดหอมๆในกระเป๋า get it all พวกมึงเป็นควายสัตว์นี่แม่งเป็นควายไล่พวกแม่งไปกูจะเอา get it all พวกกูอยู่กันเป็นม็อบ เอาเงินทั้งหมดเอาไปเก็บในสต็อก อยากจะเป็นกูกูว่ามึงควรสต็อก พวกมึงแค่เจ็บแค่ตอนมึงอยู่ในบล็อกตอนมาดูต็อกทำพวกมึงช็อกทำพวกมึงกลัวถึงกูไม่ต้องมีกล็อกนั่งชิลมันกูอยู่ในเพเดเรียกฉันมันเล็กตอนเกงเจเจโทษที่กู rich โดยไม่ต้องเกเรกูไอ้ควยพวกสนิทพวกมึงยังเบเบ้พวกมึงอยู่ฝูงไหนก็ได้เอาหน้าพวกมึงถูไทยสำลีมาด้วยเผื่อน้ำหูไหลสูงไหมแงนมองมาดูกูอยู่สูงไหม กูก็ไม่รู้ว่าว่ามึงต้องการอะไรแต่กูดูเพียงอย่างเดียวคือมึงขี้ช้ากูต้องมีบ้านที่ตั้งอยู่ต่างจังหวัดต้องมีรถสามสี่คันกูจะยี่สิบสามกูจะต้องมีทุกทุกอย่าง get it all เงินสดหอมๆในกระเป๋า get it all พวกมึงเป็นใครสัตว์นี่แม่งเป็นใครไล่พวกแม่งไปกูจะเอา get it all กูก็ไม่รู้ว่าว่ามึงต้องการอะไรแต่กูดูเพียงอย่างเดียวคือมึงขี้ช้ากูต้องมีบ้านที่ตั้งอยู่ต่างจังหวัดต้องมีรถสามสี่คันกูจะยี่สิบสามกูจะต้องมีทุกทุกอย่าง get it all เงินสดหอมๆในกระเป๋า get it all พวกมึงเป็นใครสัตว์นี่แม่งเป็นใครไล่พวกแม่งไปกูจะเอา get it all
Yeah. พอดีไม่ชอบกันไม่ชอบละทะหลังไม่กูไม่ต้องการจะเป็นที่หนึ่งหรือต้องชนะฉันใดบางทีอยากอยู่คนเดียวไม่เป็นภาระหลังใครแค่อยากจะเขียนในสิ่งที่เกิดพร้อมเปิดคณะขวัญใจกูมีเรื่องราวที่ต้องแชร์ยังมีพ่อแม่ที่ต้องแคร์และกูก็เลือกจะสู้เสมอถึงแม้กูดมจะน่อมแดงกูยังคงซ่อมแซมที่หัวสมองมันมอบแรงกูยังฝึกฝนในทุกๆวันขนาดท้องฟ้ามันค่อนแรมกูยังคงช่างแม่งให้กับเรื่องราวที่แสนละกำกูรู้ไม่แสนละยำแต่ไม่หัวใจเป็นแผลประจำมันไม่มีแผนอันนั้นแต่หัวสมองแขวนเพราะว่ากูเลยมาเขียนหนังสือเล่มหนึ่งนะปกไม่ชื่อว่าแขวงสลันขณะที่แสงตะวันกำลังจะซาและลาลับหัวใจที่อาภัพมันส่งเสียงว่าต้องการพักไม่อยากพบโลกภายนอกไม่อยากจะพบกับมารยากนี่เลยโชคชะตาฉันทำไมต้องล้มต้องคลานวะไม่อยากเป็นภาระบางทีหัวใจแม่งปลางตายไม่อยากทำเหี้ยอะไรไม่อยากไปแตะชิ้นงานใดอยากอยู่ในบ้านเหลี่ยมๆที่มีแต่แม่และตายายแบบลายชีวิตไม่เหมือนกันหมดไม่ต่างจากนาฬิกาทรายเพราะหมดเวลาก็ตายจากกูพูดได้ไม่ได้อายปากเพราะว่าบางคนแม่งอันตรายแต่ว่าความคิดแม่งอันตรายกว่าสัตว์ชีวิตเหมือนติดที่ปลายดาบสุดท้ายกระดูกต้องกลายเป็นผงและต้องถูกปล่อยละลายผ่านน้ำเป็นธรรมดาของวัฏจักรและคงไม่มีมนุษย์หน้าไหนที่ครั้นจะผ่านอีกครั้งแล้วหลักของคิดไม่ตรงกับลักษณะชาตะมรณะของฉันยาเราเรากระดาษกูว่าพวกมึงควรตาสว่างสนะไอ้เหี้ย